สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับสวัสดีครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์บทความเกี่ยวข้องกับ ลุงพลนะครับและจักรีดังนี้ชื่อบทความว่าจักรีแบ่งปันรอยเศร้าในดวงใจ ในตอนที่สองนะครับที่เราจะนำเสนอ โดยมีข้อความดังนี้ครับ แต่เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจักรี ใจเกินร้อยไม่เคยโทษใครไม่เคยร้องขอความช่วยเหลือจากใครก้มหน้ามองดินยอมรับชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นตัดสินใจเดินทางมากรุงเทพมหานครเพื่อมาพบเจ้าพนักงานตำรวจด้วยตนเองหวังตายเอาดาบหน้าแต่ก็ยังคิดถึงเชฟยัน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยพบเจอกันที่กกอก ให้มาเป็นเพื่อนนำทางไปสถานีตำรวจความทราบถึงทนายเกิดความสงสารหนุ่มน้อยนามว่าจักรีจึงอาสาเดินทางไปเป็นเพื่อนด้วย หลังจากเสร็จกิจ ธุระ กับทางเจ้าพนักงานตำรวจแล้วจักรีจึงถูกเชิญไปทานอาหารชมทะเลกรุงเทพ ทำให้ความทุกข์ที่สะสมอยู่ในใจค่อยผ่อนคลายลง เมื่อความทุกข์เริ่มลดลงจักรีเริ่มเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปให้ทนายฟังว่าทำไมถึงต้องออกตัวท้าชนกับท่านอ หรือเรียกง่ายๆว่าไปท้ารบกับท่านอซึ่งนับตั้งแต่รู้ว่าจักรีถูกดำเนินคดีและต้องมาพบกับเจ้าพนักงานตำรวจ ไม่เคยมีใครสอบถามไม่เคยมีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ คือ ไม่สนใจทุกอย่างนอกจากส่งเสียงเย้ยวเย้ยวสนับสนุนตอนที่ยังไม่เกิดเรื่อง จักรีต้องหาทุนหาเงินหาเพื่อนมาโรงพักเอง ด้วยความห่วงใยจากพ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านพร้อมเงินที่มีติดตัว น้อยนิด สิ่งที่เกิดกับจักรีภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหุ่นเชิด บทความนี้ถ้าใครเคยส่งเสียงสนับสนุนให้จักรีต้องตกที่นั่งลำบาก อยากให้ยื่นมือเข้ามาช่วยจักรีบ้างไม่มากก็น้อย ดีกว่าแกล้งปล่อยไม่รู้ไม่ชี้มันจะเป็น ตราบาปติดตัวไปตลอดชีวิตได้ ส่วนพญา ราชสีห์ถ้าได้อ่านเจอทนายอยากขอความกรุณา ให้อภัยจักรีสักครั้งนะครับ การที่เด็กกล้าเปิดหน้าท้ารบกับท่าน บางทีเขาอาจจะมองในมุมที่เด็กเขามองกัน ทำให้ท่านอต้องมาเป็นศัตรูกับเด็กซึ่งเป็นการรบที่ไม่สมศักดิ์ศรีเหมือนราชสีห์ทะเลาะกับลูกแกะ ชนะไปก็ไม่มีประโยชน์มันเป็นการทำลายภาพพจน์พญา ราชสีห์ครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมีเพียงสามคนที่รู้คือตัวน้องจักรีเชฟยัน และทนายเท่านั้นครับที่จะเก็บความลับนี้ตลอดไปถ้าเราเป็นปัจเจกชนเราจะใช้เหตุผลคุยกันทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรุงเทพมหานคร ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ จักรีแบ่งปันรอยเศร้าในดวงใจ ชื่อจักรีเป็นชื่อของสูงแต่หนุ่มน้อยคนหนึ่งนำมาใช้เป็นชื่อดังนั้นจึงอาจเป็นอาถรรพ์ที่ทำให้คนที่ชื่อนี้ป่วยเป็นโรครักษายาก แต่มูลเหตุที่มาของชื่อนี้เพราะหนุ่มน้อยเกิดในวันที่ หก เมษายน ณ คลินิกหมอจักรี อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี จึงถูกหมอที่ทำคลอดนามว่าจักรีตั้งชื่อให้ ด้วยวัยยังหนุ่มน้อย แต่ใจรักความยุติธรรม เป็นคนตรงไปตรงมา ทำให้ชอบช่วยเหลือ ผู้ถูกรังแก แต่ไม่ชอบรังแกคนอื่น เมื่อจบมศสาม เกิด ป่วยเป็นโรคที่รักษายาก ต้องมารักษาที่โรงพยาบาลศิริราช กรุงเทพมหานคร ทำให้ต้องหยุดเรียน แต่ไม่หยุดต่อสู้ชีวิต จนเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดคดีน้องชมพู่ จึงได้เฝ้าติดตาม ทำให้มีข้อมูล หลากหลายอยู่ในสมอง และมองเห็นว่าลุงพลไม่น่าจะใช่คนร้าย ดังนั้นเมื่อมีข่าว จะมีการจับกุมลุงพล จึงได้ออกตัวมาปกป้อง ด้วยใจบริสุทธิ์ ทำให้ชื่อของจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร เป็นชื่อที่รู้จักของสื่อโซเชียลอย่างแพร่หลาย ใครที่เป็นศัตรูกับลุงพล ก็คือศัตรูของจักรี ใครที่เป็นเพื่อนของลุงพล จักรีเป็นเพื่อนด้วย แต่จักรีหารู้ไม่ว่าในโลกกลมๆใบนี้ บางคนอาจจะดูเป็นมิตร แต่อาจไม่เป็นมิตร บางคนอาจดูเป็นศัตรู แต่อาจดีกว่ามิตร ท่านอคือศัตรูของลุงพลดังนั้นจักรีจึงถือว่าเป็นศัตรูของจักรีด้วย แต่ด้วยวุฒิภาวะและวัยที่ยังอ่อนต่อโลก จึงทำให้ ทำอะไรไม่ทันคิดระวังด้วยใจใสซื่อ ข้อมูลอะไรที่ทำให้ท่านอเสียหาย จะถูกส่งเสริมและยุยงให้จักรีนำมาเผยแพร่ โดยจักรีหารู้ไม่ว่าอะไรจะตามมา วันหนึ่ง ท่านอเปิดสงครามด้านกฎหมายกับลุงพล จึงทำให้จักรีมีความขุ่นข้องหมองใจท่านอมาก แต่ด้วยความเป็นหนุ่มน้อย จึงไม่สามารถต่อกรกับพญาราชสีห์ได้ แต่อาจจะด้วยการส่งเสริมให้ต่อกรจากคนรอบข้างทำให้จักรีเขียนบทความหลายอย่างที่ทำให้ท่านอเสียหาย ทำให้ท่านอทนไม่ได้ที่จะให้เด็กตัวน้อยๆมาดูถูกเหยียดหยาม จึงใช้กฎหมายจัดการเพื่อสั่งสอนทำให้หนุ่มน้อยจักรีต้องตกเป็นที่นั่งลำบาก กลายเป็นผู้ต้องหา ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายสุกิจภูลศรีเกษมได้โพสต์ข้อความไว้ว่า การโฆษณาทางสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก YouTube Facebook ว่าตำรวจจะขอให้ศาลออกหมายจับในวันที่ สิบห้า จะมีผลตามกฎหมายใด ศึกษากรณีนางฟ้ากับเทวดาบ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร โดยสุกิจภูลศรีเกษม นักวิชาการด้านกฎหมาย ความเห็นในข้อกฎหมายเกี่ยวกับการเผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จว่า ตามหลักประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามแปดสี่ ระบุว่า บุคคลใดแกล้งบอกเล่าความอันเป็นเท็จ ให้เลื่องลือจนเป็นเหตุให้ประชาชนตื่นตกใจ มีความผิดลหุโทษ จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งความผิดฐานนี้ต้องพิจารณาว่าผู้ถูกกล่าวหาที่ให้ข่าวมีเจตนาที่แกล้งบอกเล่าความอันเป็นเท็จหรือไม่ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สามสิบสอง ว่าศึกษากรณีโฆษณาต่อประชาชน ถ้าได้กล่าวหรือแสดงวิธีใดๆ ในระหว่างการพิจารณาของตำรวจว่าศาลจะออกหมายจับในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าไม่ใช่เรื่องจริง ข้อความหรือความเห็นโดยประสงค์จะให้มีอิทธิพลเหนือความรู้สึกของประชาชน เช่น การแสดงไปผิดจากข้อเท็จจริงแห่งคดี การอ้างถึงศาลจะออกหมายจับเทวดากับนางฟ้า ถ้าข้อเท็จจริงไม่มีอยู่จริง ก็จะมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลได้ด้วย จึงเป็นกรณีศึกษา หากข้อเท็จจริงปรากฏแก่ตำรวจ และทราบข้อดังกล่าวแล้ว ได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่ายังไม่มีการออกหมายจับโดยไม่ดำเนินการใดกับผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จ ถือว่าการกระทำของตำรวจนั้นมีเจตนาพิเศษในการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา หนึ่งห้าเจ็ด ผู้ได้รับผลกระทบหรือเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย มีอำนาจยื่นฟ้องต่อศาลเองได้ เป็นปัญหาข้อกฎหมาย บทความโดย ดอกเตอร์สุกิจ ภูลศรีเกษม